สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาดามแจ๋วจ้า มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมานี่เนาะค่ะ มาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ มันชื่อว่าเมืองอิหยังล่ะบัดตานี้ข้อยก็ลืม Comment il s'appelle cette ville บอกข้อยแหน่พี่น้อง เห็นบ่คะสวยบ่คะ สวยบ่สวยบ่พี่น้องจ้า อันนี้เป็นสะพานเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ สะพาน เนาะค่ะเนาะ อีกฝั่งพุ่นก็เป็นชาเลสวิสเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตามมาดามแจ๋วมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ สิพาไปเบิ่งวิวงามๆเนาะค่ะเนาะ สวยๆเลยค่ะ มาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิบ่ทันเว้าเรื่องราวเจ้าของหยังเนาะสิพาท่องเที่ยวซะก่อนเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องจ้านำมานำมา สวยอีหลีค่ะ นำมาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง งามอีหลีพี่น้องเบิ่งข้างหลังข่อย สุดยอดนะคะ เป็นเมืองในสวรรค์อีหลีในสวิตเนาะโอ้ยบ่แนมลงข้างล่างเด้อพี่น้องข่อยย้านความสูง <laughs> ตามมาค่ะตามมาสิพาไปเที่ยวเนาะมื้อนี้เนาะ พาไปเบิ่งบรรยากาศงามๆอือฮึอย่ามาใกล้ข่อยผู้บ่าวข่อยมีผัวแล้ว
Balai quand on est allé.
เดี๋ยวค่ะถ่ายถ่ายวิดีโอก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งเรียกนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ ตรงนี้เป็นกลางสะพานแล้วนะคะ อุ้ยโยกมากเลยตอนนี้ ไม่ค่อยนิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆให้ดูเลยนะคะ สูงมากนะคะเห็นวิวบนภูเขาด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ฟังนี่เนาะค่ะเนาะ สุดลูกหูลูกตาค่ะ วันหยุดเราก็มาพักพักผ่อนในจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตามมาสิพาไปเที่ยวพี่น้อง ไปเบิ่งวิวงามๆสวยๆ ไปย่างสะพานกับมาดามแจ๋วเด้อมื้อนี้เด้อ เบิดอากาศดีอยู่พี่น้องแต่ว่าก็เย็นๆอยู่เด้อค่ะเด้อ อากาศยังเย็นๆอยู่ อย่างสวยอย่างสวยเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะสวยมากจริงๆเลยค่ะ วิวทิวทัศน์ภูเขานะคะ แล้วก็ดอกหญ้าสวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ งามอีหลีจ้าพี่น้องจ้าข้อยอยากให้พวกเจ้าเบิ่งนำกันเนาะค่ะ สวรรค์บนดินมีจริงๆนะคะที่เมืองสวิตเซอร์แลนด์นี้แหละค่ะพี่น้องจ้า งามอีหลีพี่น้องจ้า นี่นะคะบนภูเขานะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่าชาเลสวิสนะคะเป็นบ้านเรือนของคนที่อยู่บนเขานะคะ สวยงามมากเพื่อนๆค่ะ เห็นดอกหญ้านะคะ กับวิวภูเขานะคะ สวยงามมาก จ๋าพี่น้องจ๋า มาเที่ยวเด้อมื้อนี้เด้อค่ะ อ่า SIGRISWIL เนาะค่ะเนาะเป็นเมืองเมืองหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อ่าเมืองสวยๆเนาะค่ะเนาะ
Comme toi.
ของอ่า
Ah, elle filme.
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็วันหยุดกับมาเที่ยว
Attends,
เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งนำเนาะค่ะ โอ้ยเสียงหมากกะลงข้อควายอยู่หม่องใดเนาะอ้าวพุ่น เห็นบ่คะ งัว เสียงงัวดังก็ลงก็ลงก็ลงบรรยากาศสวิตกันนี่นะคะพี่พี่น้องจ้ะ งามบ่งามบ่ งามเนาะ เอามาฝากพี่ฝากน้องวันหยุดเด้อจ้ะเด้อ แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค โอ้ยสวยงาม นี่วิดีโอ
On fait la photo.
ค่ะ เพื่อนๆจ๋า นี่กับเพื่อนหมู่นำกันเนาะคนฟิลิปปินส์เนาะค่ะเที่ยวนำกันดูๆเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะฟิลิปปินส์ไทย
ฟิลิปปินส์
I love you.
ดิ
Comment on dit en Thaï? I love you.
เอ่อผมรักคุณ
Comme Dracon.
<laughs>
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> เอาฟิลิปปินส์ดูเฟโกโม
Mahal kita.
Mahal kita
I love you, Thailand.
<laughs> มาเที่ยวนำกันพี่น้องจ้ะเพื่อนๆจ้าข้างหลังมาดามแจ๋วเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นวิวงามๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ยอยากมานั่งเล่าชีวิตเจ้าของอยู่หม่องนี้ให้หมู่ฟังเนาะ <laughs> บรรยากาศมันดีค่ะเอามาฝากพี่ๆน้องๆเนาะค่ะมาเที่ยวนำกันเด้อค่ะเด้อ ยังสวยเลยค่ะ มีแพะอยู่ข้างล่างนะคะ ข้างสะพานใต้สะพาน
Il a vu le pont de Sigriswil.
อ่าฮะ <laughs> สวยงามมาก ค่ะ สะพานนี้นะคะสะพานนี้ อัน
Sans blague.
มีอ่าหนัง หนังเกาหลีมาถ่ายเนาะ อ่า นะคะ หนังดังเลยแหละจำชื่อเรื่องมันไม่ได้แต่มันเป็นหนังรักเกาหลีเนาะ ดังมากๆเลยหนังเรื่องนั้นมาถ่ายที่นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้สะพานนะคะ สะพานที่ข้ามมาเมื่อกี้นะคะ สูงสุดๆเลยนะคะมองลงไปข้างล่างก็เนี่ยค่ะ ปลายต้นไม้เนาะ เสียงสะพานเดินเนาะพี่น้องข่อยคิดย้านอยู่นี่ หล่นปุ๊บลงนี่ข่อยสิเฮ็ดแนวใด บ่ได้เมือฮอดเมืองไทยเด้ข่อย สวยงามนามกรอีหลีพี่น้องจ้ะ เนาะค่ะเนาะ เอามาฝากพี่ฝากน้อง ค่ะ ย่างเบิ่งบรรยากาศสวยๆกันพี่น้องจ๊ะ นี่ก็สวิตเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่คะ ต้นไม้งามบ่พี่น้องข่อยมัก อ่าเมืองสวิตนี่พี่น้องเขาเจ้าสิเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยคือคนสวิตอีหลีเนาะค่ะคนสวิตก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะเขาเจ้าเป็นเมืองชื่อดังของนาฬิกาบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า <laughs> เขาเจ้าเป็นคนตรงต่อเวลาพี่น้องจ้ะเห็นบ่บ้านเขาเจ้าก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเก็บเรียบร้อยเลยเนาะ ให้เบิ่งตัวอย่างคร่าวๆเนาะค่ะเนาะ งามอีหลีพี่น้อง นี่เฮือนซ่านบ้านเพิ่นเด้อบ่แม่นสวนสาธารณะเด้อพี่น้องเด้อ เอามาฝากกันเนาะ คร่าวๆเบิ่งพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ งามเนาะค่ะในบ้านในเฮือนเขาเจ้า เออ เฮือนซ่านบ้านช่องคนก็งามพี่น้องต้นไม้ก็ยังตัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เก็บดีอีหลีเมืองสวิสนี่พี่น้อง
Faut pas généraliser, il y en a, il y en a cinquante.
เป็นระเบียบเรียบร้อยอีหลีพี่น้องจ้ะ คนสวิสเนาะ <laughs> นี่เด้อพี่น้องเด้ออ่าสวนเขาเจ้าก็ยังงามเนาะ เขาเจ้าเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะอ่าสวนเขาเจ้า คนสวิสพี่น้องคนสวิส <laughs> เป็นระเบียบเข้าแถวต่อกันเลยพี่น้องจ้ะ งามเนาะพี่น้องจ้ะ บ้านเฮือนเขาเจ้า อย่างงามเนาะค่ะเนาะ ป๊าดพี่น้องสวรรค์บนดินเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สวรรค์บนดินอีหลี จ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ย
J'espère qu'il n'y a pas trop de monde parce que quand il fait beau temps,
Ah, là, il y avait une belle montée.
งามอีหลีค่ะ
ah, une belle montée là.
สวยๆมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาดามแจ๋วนะคะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองตูนเด้อพี่น้องเด้อสิพาไปเบิ่งวิวงามๆค่ะ สหายที่มานำกันกันนี่แหละค่ะสามสี่จอกนี่ค่ะ สหายมากันเนาะค่ะเนาะ วันนี้มาดามแจ๋วสบายค่ะบ่ต้องขับรถ ค่ะ มีคนขับรถให้เนาะ สบายๆจ้ะมื้อนี้มาเที่ยวนำกันจ้ะ
Par le- la montagne, tu sais.
Ouais.
Lac de Thoune.
Ah ouais.
Non, ça va encore cent soixante, cent soixante-dix. Ah ouais, ça va, ça va. Ouais, ça va.
Lac de Thun นะคะ สวยมาก
Ouais,
ค่ะ
c'est lac de Thun.
Ça c'est Lac de Thun ค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ
Lac de Toutoune.
ใช่ค่ะ นั่งในรถนะคะ วันนี้มาเที่ยวนะคะ Lac de Thun นะคะ ช่วงวันหยุดนะคะ ขับรถผ่าน งามค่ะพี่น้องจ๋าจะเป็นสวยค่ะ สวยจริงๆนะคะ
Il y a le pays.
Ouais. C'est russe.
Elle média, elle va.
Mais t'as monté encore.
Non, non, c'est là-bas.
Là-bas?
พี่น้องจ๋างามบ่ น้ำใสๆเลยค่ะ อันทะเลสาบเมืองตูนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทะเลสาบเมืองตูน ตูนนี่ก็เป็นอ่ากงตุงหนึ่งเป็นเขตหนึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ สวยงามอีหลีพี่น้องจ๋าวิวที่เราเห็นมาจากข้างบนเมื่อกี้นี่แหละค่ะ เนาะค่ะ ข่อยออนซอนอยากให้พวกเจ้ามาเบิ่งนำกันมาเที่ยวนำกันเนาะค่ะเนาะ สวยงามอีหลีพี่น้องจ๋า เนาะค่ะเนาะ สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ซูมให้เบิ่งไกลๆบ่พี่น้อง เห็นบ่คะ
Bonjour. Non, non, j'attends les, les autres. Merci.
งามอีหลีพี่น้อง มีฮอดเป็ด เห็นบ่คะพวกเจ้าเห็นนำข่อยบ่ สวยงามอีหลีพี่น้องจ๋า เนาะค่ะเนาะ เอาวิวมาฝากพวกเจ้าเด้อค่ะเด้อ มาเที่ยวนำมาดามแจ๋วเด้อมื้อนี้เป็นวันหยุดพี่น้องจ๋า เอาวนให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ งาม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 ค่ะ โอ้ยริมตลิ่งเนาะ เป็นตามานั่งตกปลาบ่พวกเจ้าว่า คืออยู่เด้อพี่น้องเนาะ มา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 เที่ยวนำกันมื้อนี้ค่ะ สวยงามอีหลีพี่น้องจ๋า สวิตเซอร์แลนด์ก็สิวิวก็สิมีทะเลสาบแบบนี้ล่ะพี่น้องมันแต่ว่าบ่มีทะเลอีหลีเนาะก็สิเป็นทะเลสาบแบบนี้แต่ว่าเป็นทะเลสาบที่กว้างใหญ่อีหลีพี่น้องเนาะทะเลพวกนี้ก็สิน้ำหิมะละลายเห็นบ่คะหิมะจากภูเขาสูงๆนั่นล่ะไหลลงมาเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นน้ำแบบนี้เนาะค่ะเนาะ น้ำเพิ่นก็สิใส เห็นตัวปลาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ มาค่ะมา มาเที่ยวนำกันมาเที่ยวกับมาดามแจ๋วเด้อวันนี้เด้อ
C'est pour ça que
มาเที่ยวกับมาดาม แจ๋วพี่น้องมื้อ
quand il dira ce qu'il a dit,
Faut faire un effort,
นี้เบิ่ง
euh,
ค่ะ
justement. C'est vrai.
เสียงทะเลสาบเนาะค่ะ เสียงคลื่น
Ouais, ouais, je sais.
ใครที่ ทุกข์ใครที่
Ouais, tout ce qu'elle a vécu, Mario.
ร้อนเนาะก็เอามาถิ่มทะเลเด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวกับมาดามแจ๋วค่ะ มาจวดๆนำกันจวดๆริมทะเลเนาะค่ะเนาะ ก็เอาวิวงามๆมาฝากกันเนาะสวิตเซอร์แลนด์ดินแดนเอ่อ ดินแดนสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ สวรรค์ค่ะ สวรรค์บนดินมีจริง ๆ นะคะ มันงามอีหลีพี่น้องจ๋า ค่ะ ก็มาให้พวกเจ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆ ค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ มื้อนี้ก็พาย่างเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องจ้าเอาวิวงามๆสวยๆเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็อ่าเป็นมื้อวันหยุดอีกมื้อหนึ่งของมาดามแจ๋วแล้วก็ อ่า พาเที่ยวของมื้อนี้เนาะคลายเครียดคลายเครียดพี่น้องจ๋าเฮาเฮ็ดงานกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหนักแล้วเนาะค่ะเนาะก็พามาเบิ่งวิวงามๆวิวสวยๆของประเทศเอ่อสวิสเนาะค่ะเนาะ อ่าคลายเครียดคลายเครียดเฮ็ดแต่งานหลายเฮาก็เนาะเฮ็ดงานหลายๆเมื่อยตายเท่านั้นเนาะ ก็บ่ต้องเมื่อยเนาะ มื้อนี้เราก็มาย่างย่างเว้าย่างจาย่างคุยกับพี่ๆน้องๆเนาะค่ะย่างเอาวิวสวยๆมาฝากกันเนาะพามาเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ งามบ่พี่น้องขนาดบ่มีแดดเดะมื้อนี้แดดเอ่อแดดเพิ่งจะลงเนาะตอนเช้ามีแดดอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็หมดแดดแล้วเนาะค่ะเนาะ คนก็หลายหลายมันเป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ม่วนๆจวดๆเนาะค่ะเนาะ อ่าม่วนๆคนก็หลายคักมื้อนี้ ค่ะจั่งใดก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามชมคลิปมาดามแจ๋วแหน่เนาะค่ะเนาะฝากให้กำลังใจแหน่มื้อหลังก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปงามๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะพาไปเที่ยวหม้องสวยๆงามๆวิวงามๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ นี่ล่ะค่ะ พามาเบิ่งหม้องนี้เนาะใบไม้ก็กำลังสิเขียวๆกำลังสิโป่งเลยพี่น้อง ย่างนำกันเนาะพี่น้องเนาะย่างนำกันค่ะย่างรับลมนำกันมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะสำหรับกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ต้นดอกไม้สวยๆด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า เอาดอกไม้งามๆเนาะค่ะทิวลิปกำลังสิออกมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ริมทะเลสาบเมืองตูนเนาะค่ะเนาะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า งามๆเนาะค่ะเนาะ